ความถี่ที่นั่นคือ 4K Hz ปัญหาคือเขารับเสียงที่สูงกว่า 4K Hz ไม่ได้ เสียงทุกอันที่สูงกว่า 4K Hz จะถูกปรับลงมาให้อยู่ที่ 4K Hz หมด มันจะเป็นประเด็นว่าถ้าผู้หญิงโทรมาเนี่ยคุณจะ identify ลำบากมากว่าเธอคือใคร ฉะนั้นอย่าทักก่อนชัวร์ ตายได้ นะครับ เพราะเสียงผู้หญิงจะสูงโทรศัพท์จะแยก เสียงไม่ออกคือคนฟังจะแยกเสียงไม่ออกครับ ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับ คราวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ IP มันก็จะมีบริการต่างๆโทษทีนะฮะก็ไปในมัลติมีเดียเทคโนโลยีแล้วก็พวกนี้ก็เป็น มาตรฐานอีกอันหนึ่งนะครับที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับไอ้พวก H323 หรือว่า SIP พวกนี้จะเป็นมาตรฐานที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการเชื่อมระบบ โทรศัพท์เข้ากับระบบ IP นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้พวกนี้ นะครับ ในมุมของเทคโนโลยีไปแล้วลองดูในมุมของตัวผู้ให้บริการบ้าง ถ้าผมเป็นผู้ให้บริการคณะตอนนี้เราถือว่าเป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์ VoIP ด้วยเพราะในคณะของเราเนี่ยมี VoIP ใช้ นะผมก็ใช้ VoIP นะครับผมไม่มีโทรศัพท์ที่โต๊ะแล้วนะครับผมก็โอนเบอร์โทรศัพท์ที่โต๊ะผมมาเข้ามือถือ นะครับ ผมเดินเข้าคณะปุ๊บมันก็ detect wireless ของคณะ และใครจะโทรหาผมมันก็โทรผ่าน wireless เข้ามือถือผมผมก็ไม่เสียตังค์โทรเข้าโทรออกโทรหาคนอื่นผมก็โทรเข้ามือถือผมได้เลย นะครับเราก็ถือว่าเป็นระบบอาจารย์ทุกท่านเจ้าหน้าที่ทุกคนในคณะมี VoIP number 1เบอร์นะครับทุกเครื่องคอมพิวเตอร์โทรหาได้ในอนาคตอันใกล้กำลังเซตอยู่ถ้าผมไม่สั่งงานคนที่ทำเยอะนักนะครับเขาก็จะมี <laughs> จอมอนิเตอร์ นะฮะจอมอนิเตอร์ให้พวกคุณนะฮะแล้วก็ลง VoIP โอ้แต่ว่าเขาลงแล้วนะครับลง X-Lite ให้ทุกเครื่องแล้วคุณก็สามารถจะโทร ไปหาเจ้าหน้าที่หรืออาจารย์จากเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ห้องแลบของคุณได้ นะครับ ก็เป็นอันหนึ่งนะฮะ provider ตรงนี้ก็คือมันสามารถจะมี service แปลกๆขึ้นมาได้ในระบบโทรศัพท์ นะครับ มี service แปลกๆที่ขึ้นมาได้เช่นลักษณะของการตอบรับอัตโนมัติระบบตอบรับอัตโนมัติอย่างที่เราเคยเห็นนะครับระบบวิธีการในการ recognize เสียงนะครับที่ AIS เคยทำหรือว่ารุ่นพี่คุณเคยทำที่เราพูดเป็นเสียงเข้าไปแทนที่จะต้องกดเบอร์นะฮะ ว่าเพื่อ โปรโมชั่นการเลือกโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มี service แปลกๆ voice mail บ้างอะไรบ้างนะครับ ringtone พวกนี้ก็ใช้เทคโนโลยีแบบนี้ได้นะครับมี service ที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราสามารถใช้ VoIP ได้เพราะว่าอะไรครับพอข้อมูลมันถูกเปลี่ยนเป็นดิจิตอลในรูปแบบของแพ็กเกจใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวจัดการคราวนี้เราทำอะไรกับมันก็ได้เพราะมันคือคอมพิวเตอร์มันคือซอฟต์แวร์ นึกออกไหมครับนั่นคือข้อดีอย่างหนึ่งของตัว VoIP ที่ทำให้ตัว provider เนี่ยแล้วการทำแบบนี้เนี่ยมันราคาถูก มันไม่เหมือนพวกระบบโทรศัพท์ที่ค่อนข้างขยับได้ยาก เพราะมันเป็น circuit ผมต้องเรียน circuit ผมต้องเรียนอะไรเงี้ยมันยากใช้เวลาในการทำแผ่นปริ้นอะไรเงี้ยซอฟต์แวร์ไม่ต้องผมได้ข้อมูลมาผมก็เขียนโปรแกรมปุ๊บก็ออกไปตามที่ผมต้องการเลยนะครับมันก็เร็วกว่านะครับ ข้อดีของ VoIP ก็คือ 1 ราคามันถูก นะครับ ราคามันถูก 2 คือ quality อันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันว่า quality มันดีจริงหรือเปล่า ณ ปัจจุบันในเมืองไทยเนี่ยก็ยังเป็นคำถามนี้อยู่นะครับ การให้บริการ VoIP จริงๆในโลกแห่งความจริงเวลาที่เราให้บริการ VoIP เนี่ย เราจะต้องมีระบบ network ของตัวเอง ณ ปัจจุบันเท่าที่ผมเห็นบริษัทไม่กี่มันก็มี True มี TOT เท่านั้นเองนะ PTNT ได้ในต่างจังหวัดที่สามารถที่จะทำระบบแบบนี้ได้ ครับ Quality นะครับ Quality เนี่ยนะฮะก็เป็นอีกอันหนึ่งแต่ Quality ในมุมนึงคือ feature ของระบบ VoIP แน่นอนว่าเยอะกว่าระบบโทรศัพท์แน่ๆ เราสามารถทำอะไรได้เยอะแยะนะครับกับ VoIP อย่างที่ผมบอกไปแล้วตะกี้เรื่องของความปลอดภัย อันนี้ยังเป็น issue ที่เราจะต้องมาคุยกันอีกประมาณหนึ่งว่าทำยังไงมันถึงจะปลอดภัย เพราะปัจจุบันเนี่ยการเข้าไปแฮ็กข้อมูลใน VoIP ยังเป็นไปได้ง่าย แล้วหรือแม้กระทั่งการใส่ VoIP เข้าไปในระบบอะไรก็ตามนะครับมันทำให้เกิด เรียกอะไรฮะช่องว่างของ ความปลอดภัยอยู่ด้วยนะครับ อีกอันอีกที่เหลือที่จะต้อง สนใจนะครับก็คือตัวกฎหมายนะครับ ปัจจุบันเนี่ย นะครับ ปัจจุบันเนี่ย การใช้ VoIP เนี่ยเป็นอะไรที่ประเทศไทยยอมรับค่อนข้างเยอะ แต่ตัว regulator หรือกทชเนี่ย เขาก็ยัง มีคำถามอยู่ว่า สมมุติว่าผมจะโทรศัพท์จาก VoIP คือเครื่องคอมพิวเตอร์เข้าไปที่มือถือ ผมจะรู้ได้ยังไงว่า quality หรือคุณภาพของเสียงที่ส่งไปจากฝั่ง VoIP เนี่ยไปหามือถือเนี่ยมันดีพอ เพราะปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เน็ตใช้ทำอะไรบ้างครับ ดูเว็บ ฟังเพลง ดูหนัง โหลดบิต ทำอะไรได้อีกอินเทอร์เน็ต ไม่เห็นทำอะไรได้ทำได้แค่นี้ ใช่ไหมครับ อินเทอร์เน็ตทำอะไรได้อีก นะดูเว็บดูหนังฟังเพลงโหลดบิตซึ่งแต่ละอันเนี่ย นะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยกิน bandwidth เยอะๆทั้งนั้น ผมจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงของผมที่ส่งไปเนี่ย มันจะวิ่งผ่านไปถึงปลายทาง โดยที่ไม่ถูกบิด สตรีมมิ่งของ BitTorrent เป็นตัวบล็อก หรือไม่โดนคนดูหนังซะเยอะเกินไปจนเสียงผมวิ่งไปไม่ได้ ผมจะรู้ได้ยังไงว่าสัญญาณไอ้ข้อมูลผมมันวิ่งไปได้อย่างต่อเนื่อง อันนั้นก็เป็นประเด็นนะครับ ซึ่งในประเทศบางประเทศที่เขาใช้อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขา เขาสร้างมาตรฐาน นะครับขึ้นมาเลยนะครับว่าคุณจะต้องทำได้แค่นี้แล้วผู้ให้บริการก็ต้อง follow ตามนี้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรากำลังทำงานวิจัยในส่วนนี้อยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังตอนจบ นะครับ ตัวระบบโทรศัพท์ IP เนี่ยนะครับ ก็ต่อเข้ากับ IP Network มันจะต้องมีส่วนหนึ่งที่ไปเชื่อมกับตัวโทรศัพท์ ไอตัวกลมๆตรงนี้เราเรียกว่า gateway นะครับ มันจะต้องมีการเชื่อมกันซึ่งจะต้องผ่าน gateway โดยโทรศัพท์อย่าง Skype เนี่ยผมโทรจากต้นทางไปหาปลายทางที่เป็น Skype เหมือนกัน มันฟรีนะครับ จากอันนี้ไปถึงปลายทางตรงไหนก็ได้ที่ไม่ได้ออกไปนะครับมันฟรี ค่าใช้จ่ายใน Skype จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณโทรทะลุผ่านอันนี้ออกไป ค่าใช้จ่ายจะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือค่าโทรจากจุดเนี้ยไปหาเครื่องโทรศัพท์ นะครับ อย่างสมมุติว่า ผมโทรจากกรุงเทพไปญี่ปุ่นไปโตเกียว โตเกียวเนี่ยมี gateway ตั้งอยู่ที่โตเกียว แล้วผมจะโทรต่อไปที่โทรศัพท์ที่ชิบะ ชิบะเป็นเมืองใกล้ๆอยู่ใกล้ๆโตเกียว ค่าโทรศัพท์จากโตเกียวไปชิบะเนี่ย ตกลงว่านาทีละประมาณ50 เยน นิดเดียว50 เยนนะฮะ10 เยนก็ได้นะฮะรู้จัก10 เยนไหม นะฮะประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่แพงมากนะนาทีละสัก10-20 เยนนะครับโทรไปก็ไม่แพงเป็นนาทีนะเป็นนาที แต่ถ้าเกิดผมโทรจากนี่ไปเนี่ยนาทีเป็นหลายสิบนะครับฉะนั้นผมก็ใช้วิธีโทรไปถึงตรงเนี้ยฟรีตลอดเขาจะคิดค่าโทรจากจุดเนี้ยไปถึงจุดนี้เท่านั้น ส่วนคิดค่าโทรที่เหลือของ Skype ผมเป็น Skype เนี่ยนะครับ ค่าโทรที่เหลือของเขาก็จะเป็น ค่าเชื่อมต่อ คือเป็นโน้ตฮาวของเขาที่สร้าง gateway ตรงนี้ขึ้นมานะครับนั้นก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือค่าโทรจริงๆที่ต้องวิ่งจากตรงนี้ไปตรงนี้ ค่าโทรที่สองก็คือ ค่าที่เขาตั้ง gateway ขึ้นมา ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายของตัวบริษัทของเขาเอง นั่นคือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการโทรจากโทรศัพท์ IP ไปหาโทรศัพท์บ้านหรือโทรศัพท์มือถือ นะครับ โทรศัพท์ IP ไปหาโทรศัพท์บ้านหรือโทรศัพท์มือถือ เนี่ยนะครับ จากอันนี้โทรไปเนี่ยนะครับ โทรไปในประเทศญี่ปุ่น มีโทรศัพท์ที่เป็น IP เลย คือมีโครงข่ายโทรศัพท์ที่เป็น VoIP เลย คือคุณโทรได้เลยมีเบอร์โทรศัพท์เสร็จเลยนะฮะเหมือนโทรศัพท์บ้านเลยมีนะครับ บริษัทที่ทำชื่อ BB Phone นะครับ BB Phone มีโครงข่ายของเขาเองนะครับ เป็น VoIP เหมือนคุณซื้อ True อ่ะ นึกถึงภาพ True นะครับนึกถึงภาพของ True เวลาคุณซื้อ True อินเทอร์เน็ต ADSL มาปุ๊บเขาแถมโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่ง แถมเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วย แยกจากเบอร์บ้านนะครับ คนละเบอร์กัน แล้วเวลาคุณจะโทรยกหูโทรหากันในคนที่ใช้ True เหมือนกันได้ เสียค่าใช้จ่ายนิดเดียว หรือว่าของเขาเสียค่าใช้จ่ายนะครับจะถูกมาก นะครับ เมื่อเทียบกับค่าโทรศัพท์บ้าน เป็นการให้ service ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ Skype ล่ะทำไมผมไม่ใช้ก็ในผมมี Skype ทำไมผมต้องไปจ่ายตังค์ต่อให้มันถูกผมก็ยังต้องจ่ายอยู่ดีถูกไหมครับคือในญี่ปุ่นเขามีระบบโทรศัพท์แต่ผมต้องจ่ายตังค์เพื่อใช้บอกทำไมโง่งั้นนะทำไมไม่ใช้ Skype แบบ นะครับเหตุผลคือ quality of service Skype เนี่ยเขาไม่การันตีนะครับว่าคุณคุยไปมันจะหลุดเมื่อไหร่ เขาไม่สนใจว่าคุณจะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่า เขาเชื่อมต่อให้คุณได้แต่เขาการันตีไม่ได้ว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยหรือเสียงที่วิ่งไปเนี่ยมันจะเสียงดีไหมได้ยินชัดไหมเขาไม่สนใจ อันนั้นเขาไม่คิดตังค์แต่ที่ญี่ปุ่นเขาคิดตังค์เพราะอะไรครับเขาบอก